มาให้เห็นอีกครั้งแต่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกในที่สุดได้รับไป หกจุดห้า คะแนน หลายตัวหลายครั้งแต่ดันพลาดไปหมด ก่อนที่จะมาโดนทีเด็ดของโจวิลล็อกยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แฟนบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะฮะ